เงินเดือน12,000ส่งแม่ 2,000 โทรศัพท์พัง 4,000
จะอกตัญญูไหม
ออน อายุ 24 ปี พนักงานขายออนไลน์ เงินเดือน 12,000ส่งให้แม่เดือนละ 2,000 เหลือใช้ 10,000 10,000 บาทของออนแบ่งเป็น ห้องเช่า 3,500 ห้องเล็กไม่มีแอร์ ปลวกขึ้น ค่ากิน 100 บาทต่อวัน เท่ากับ 3,000 ค่ารถ 50 บาทต่อวัน เท่ากับ 1,500 ค่าไฟ น้ำเน็ต 1,000 สำรองฉุกเฉิน เก็บมา 6 เดือน ได้ 4,200 บาท วันนั้น โทรศัพท์ตกพื้น จอแตกดำสนิท ซ่อมร้านข้างนอก 4,000 ซ่อมศูนย์ 6,500 ซื้อใหม่ มือ 2 5,000 โทรศัพท์ไม่ใช่แค่ของใช้ มันคือเครื่องมือทำมาหากิน รับออเดอร์ลูกค้า ถ่ายรูปสินค้า ไลฟ์ขายของ โอนเงิน ทำบัญชี ไม่มีโทรศัพท์ เท่ากับตกงานแน่ ออนโทรหาแม่ มือสั่น น้ำตาคลอ
แม่คะ
เดือนนี้กับเดือนหน้า หนูขอไม่ส่งเงินได้ไหม โทรศัพท์หนูพัง ต้องซ่อม 4,000 ถ้าไม่ซ่อม หนูทำงานไม่ได้ ไม่เป็นไร
ออนโล่งใจ
แต่แม่พูดต่อ พี่ชายแกเพิ่งส่ง 50,000 มา ซื้อทีวี 65 นิ้วให้แม่ เงินเดือนเขา 40,000 เขายังส่งให้แม่ได้ พี่ชายส่งให้แม่ปีละครั้งสองครั้ง แต่ออน 2,000 คูณ 12 เท่ากับ 24,000 ต่อปี เทียบกับเงินเดือน ออนส่ง 16%พี่ส่ง 10%ออนวางสาย ร้องไห้ทั้งคืน เช้ามา ยืมเพื่อน 2,000 ยืมพี่ที่ทำงาน 2,000 เอาเงินเก็บ 4,200
ไปซ่อมโทรศัพท์
แต่หัวใจเธอมีอะไรบางอย่างแตกสลาย ออนทำงานหนักขึ้น โอทีทุกวัน ได้โบนัส 3,000 ตั้งใจจะใช้หนี้ แม่โทรมา เดือนนี้ส่งเงินได้หรือยัง ออนเงียบไป 10 วินาที
แม่คะ
หนูส่งให้แม่มา 3 ปีแล้ว เดือนละ 2,000 จากเงิน 12,000 หนูกินมาม่าทุกวัน ซื้อเสื้อผ้าปีละครั้ง ไม่เคยเที่ยว ไม่เคยพักผ่อน พี่ชายเงินเดือน 40,000 มีรถ มีคอนโด แต่แม่ไม่เคยบอกเขาแบบที่บอกหนู พี่ชายแกเป็นผู้ชายต้องเก็บเงินสร้างครอบครัว แกเป็นผู้หญิงไม่ต้องใช้เงินเยอะ ออนปิดโทรศัพท์ นั่งเงียบๆอยู่นาน ออนตัดสินใจ หยุดส่งเงินให้แม่ 6 เดือน ใช้เงิน 2,000 ต่อเดือน ไปเรียนคอร์สขายออนไลน์ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ผ่อน 0% 900 คูณ 10 เดือน ย้ายห้องใหม่ใกล้ที่ทำงานประหยัดค่ารถ ผลลัพธ์ รายได้เพิ่มเป็น 18,000 ถึง 20,000 พี่ชาย ทีวี 65 นิ้วที่ซื้อให้แม่ พัง หลังหมดประกัน แม่โทรขอเงินซ่อม 8,000 พี่ชายบอกเดือนนี้ผมไม่มี แม่นั่งดูทีวีเครื่องเก่า 32 นิ้ว ออน เริ่มธุรกิจขายออนไลน์เอง ซื้อของใช้จำเป็นให้แม่ ไม่ใช่เงินสด ตู้เย็นเล็ก 4,000 พัดลม 1,500 กลุ่มลูกสาวส่งเงินบ้าน 120 คน ทุกคนเข้าใจออน
เงิน 2,000 จาก 12,000
เท่ากับ 50,000 จาก 40,000 ความกตัญญูวัดที่ใจไม่ใช่ที่เงิน ดูแลตัวเองก่อนถึงจะดูแลคนอื่นได้ บางครั้งการเป็นลูกที่ดีไม่ได้แปลว่าต้องทำลายตัวเอง หมื่นที่เหลือไม่ได้เหลือเฉยๆ ความกตัญญูที่แท้จริง คือการทำให้พ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ใช่การส่งเงินจนตัวเองจม ลูกสาวไม่ได้มีค่าน้อยกว่าลูกชาย 2,000 จาก 12,000มีค่ากว่า 50,000 จาก 40,000 เพราะมันคือทุกอย่างที่เรามี